คูโบต้าที่15เป็นรุ่นเก่านะครับพี่น้องเป็นหัวเหลี่ยมนะครับ อันนี้แยกระบบนะครับ เหี่ยวเอาไปดัน นั่นแหละครับไปดันเขาก็ยังใส่ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับเอาทดสอบนั่นละ สวัสดีครับบุญกะมานะครับติดตั้งเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับอยู่ที่อำเภอคอนบุรีนะครับจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเฮานะครับอันนี้เป็น L 4508นะครับเด้อแยกระบบนะครับเป็นกระบอกไม้นะครับเป็นกระบอกฟอร์ด แยก control นะครับอันนี้เป็นรถ คูโบต้าที่15เป็นรุ่นเก่านะครับพี่น้องเป็นหัวเหลี่ยมนะครับ อันนี้แยกระบบนะครับ เหี่ยวเอาไปดัน นั่นแหละครับไปดันเขาก็ยังใส่ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่งทางไปก็ได้นะครับแต่งทางไปก็ได้แล้วก็ยกมันไปพร้อมนะครับนี่คือสามารถใส่ไปดันได้นะครับอันนี้เป็นกระบอกของฟอร์ดบ่เชื่อมจักจุดนะครับ มีสะท้อนแสงแล้วก็ หัวอัจจรบีนะครับ8จุดนะครับแล้วก็สะท้อนแสง6จุดแล้วก็เขาก็เสริมให้กระจกนะครับกระจกก็ยังเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ กระจกก็ใส่ได้ control ใหม่นะครับ control ทุกอย่างมาตรฐานนะครับ แข็งแรงนะครับไม่ต้องห่วง ยกได้200 ถึง 400 โลพุ่นนะครับ รีวิวโดยช่างสดชื่นนะครับพี่น้อง ยกได้สูงนะครับไม่ต่ำกว่า6 เมตรพุ่นละพี่น้อง นี่นะครับแข็งแรงนะครับหักคอรับรถ เดี๋ยวสิเบิ้งพาเบิ้งนะครับหม่องต่างๆนะครับเด้อ นี่นะครับ นี่ก็มีนะครับหูจับไม่พร้อมนะครับเนี่ย หูจับนะครับสะท้อนแสง กระบอกฟอร์ดนะครับ ค้ำแล้วก็มีนะครับหัวอัจจรบีนะครับอยู่8จุด ฝั่งละ2นะครับอยู่เพานะครับอยู่บูทอยู่เพานะครับ ฝั่งละ2หัวนะครับแล้วก็อยู่ไอ้นะครับกระบอกอีก2หัวนะครับแล้วก็อยู่ข้างหน้าตัวปล่อยอีก2นะครับอันนี้ปล่อยแบบอัตโนมัตินะครับเป็นสายดึงดั้มนะครับเนี่ยล็อกน็อต3ตัวนะครับแล้วก็มีตัวล็อกสายดึงดั้มให้มันเค็งนะครับคือมันบ่ได้ตกไปใส่มาใส่ซึ่งเขาไม่ต้องใส่ทอให้มันยากนะครับเพราะว่าถ้าใส่ทอมันก็เวลาเขาเปลี่ยนเป็นอย่างมันก็ยากนะครับเพราะฉะนั้นเขาใส่เฉพาะตัวล็อกนี่ก็อยู่จนว่าแล้วครับถ้าใส่ทอ มันก็ การอะไร ใส่งานมันก็ยากนะครับเวลาเขาถอดเก็บถอดหยังนะครับอันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นหักคอรับรถนะครับดามข้างบนและล่างนะครับเป็นเหล็ก3หุ่นนะพี่น้องแข็งปักเลยนะครับในตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ทดสอบไป ครับไป สดชื่น ไปลองผ่า ระวังเด้อรถเกี่ยวอ่ะ <laughs> มันมีเงินซื้อให้เพิ่นเด้อ <laughs> นะครับสองระบบนะครับเด้อสองระบบ L4508 นะครับ รองนะครับสดชื่น พอดีหละ เอาทดสอบทดสอบ นั่นละ
ลงอีก
นะครับเอาอีกรอบอีกรอบเดียวอีกรอบเดียว เอาละเอาละพอแล้ว ครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับสำหรับมื้อนี้อยู่ไอ้คอนบุรีนะครับโคราชบ้านเองนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เฮากับบ่ได้เชื่อมนะครับเด้อตัวนี้รุ่นใหม่นะครับนี่เฮาก็เฮ็ดแบบสวยงามนะครับใบดันก็ยังใช้ได้นะครับ นะครับ ครับพี่น้องรูปทรงสวยงามแข็งแรงนะครับ บ่เถอะทะใหญ่จนเกินไปนะครับซึ่งก็เป็นให้มันหนักรถไปซื่อๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ รูปทรงครับเหมาะสมกับรถแล้วก็ ไม่ใหญ่เถอะทะนะครับแข็งแรงนะครับ ดูแล้วสวยงามนะครับพี่น้อง นี่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไปทำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ